พอใจ ถ้าโยมพอใจอะไรเดี๋ยวจะอยากละ อืม นี้พอใจเกิดจากอะไร ตาสัมผัส คือสัมผัสทางหกอายตนะ ถ้าไม่มีสัมผัสเนี่ยพอใจเกิดไม่ได้ โยมจะพูดความพอใจในโลกเนี้ยโดยเว้นจากอายตนะเนี่ยเป็นไปได้ไหม ความพอใจที่โยมพูดคุยกันในโลกเนี่ยเช้าจดเย็นเนี่ยเช่นอะไร กินอาหารอร่อยทางลิ้น ไปฟังเพลงมาเพราะทางหู ดูหนังมาสนุกทางตาใช่ไหม <laughs> กลิ่นหอมทางจมูกอย่างเงี้ย ต้องผ่านอายตนะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง พระเจ้าจึงบอกเลยใครจะบัญญัติเวทนาโดยปราศจากผัสสายตนะทั้งหลายหกประการเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เห็นนะนี่ <laughs> พระเจ้าเนี่ยสุดยอดมากเลย คือบัญญัติอะไรธรรมะประเภทโลกุตระนี้นะ บัญญัติแล้วใครเถียงไม่ได้เลยนะ แต่นั้นเวลาโยมไปคุยกับ ลัทธิอื่นเนี่ยโยมต้องเอาเรื่องนี้ไปคุย มันจะเป็นข้อธรรมที่เขาแย้งโยมไม่ได้เลย เพราะตัวเขาก็มี เสียงกระทบหู นินทาพอใจไหม ไม่พอใจสรรเสริญมากระทบพอใจไหมพอใจเห็นไหม อ่าคุณจะเป็นสมณพราหมณ์เราอื่นมีเหมือนกันไหม มีคนตระกูลสูงเหมือนเราไหม ตระกูลต่ำเหมือนเราไหม คนรวยมีไหม คนจนมีไหม คนเมื่ออดีตพันปีมีไหม ลูกเราที่จะเกิดมาในอนาคตมีไหม ใช่ไหมรู้ได้ยังไงเนี่ยโยมมีญาณอย่างรู้แล้วเห็นนะ อ่านี่คือญาณอันเป็นอริยะเรียกว่าอันวยญาณญาณในการรู้ตาม อ่าญาณในการรู้ตาม
และไม่มีมนุษย์คนไหนด้วยที่ไม่มีครบทั้งห้า
ใช่ใช่ไหม มันมีมาแล้ว
ถ้าคนตาบอดคนหูหนวกก็ต้องมีอะไรสักอย่าง
เออ ต้องมีโผล่มาอายตนะเนี่ยใช่ไหม อ่า มีไหมลูกเราออกมาทื่อๆนิ่งๆ <laughs> ไม่อยากไม่ดีใจเสียใจเลยไม่มี ต้องมีอ่ะสัมผัสมาแล้วต้องมีเวทนา เกิดตัณหา นะ หิวมาได้กลิ่นอาหารหอมอยากกินไหมอยากกินเห็นนะ เป็นหมดสัตว์เป็นไหมเป็น อย่าว่าแต่มนุษย์เลยนะสัตว์ยังเป็นเลยเทวดาก็เป็นเปรตวิสัยสัตว์นรกเป็นหมด ปฏิจจสมุปบาทใช้ได้กับทุกภพทั่วโลกธาตุเห็นไหม เนี่ย ความสุดยอด ถ้ากับพระเจ้าเนี่ยพบอะไรที่มันเป็น มาตรฐานกลางของธรรมชาติไง ใช่ไหม แต่นั้นสิ่งนี้มันไม่เปลี่ยนตามกาลเวลา เทคโนโลยีคุณจะ กี่ จี ก็ตาม ห้าจี หกจี เจ็ดจี คนยังมีโลภโกรธหลงเหมือนเดิมใช่ไหม สัมผัสแล้วยังสุขทุกข์เหมือนเดิมเลยทุกอย่าง คิดอดีตคิดอนาคต นะมีหมด ดังนั้นธรรมะพระเจ้าไม่ต้องปรับปรุงใหม่ นี่คือเหตุผล นะ แต่ต้องเป็นธรรมะแบบนี้นะโลกุตระนะ ไม่ต้องปรับปรุงเลย ตรงจริงตลอดกาล